ก่อนเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเราจะ work from home เนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องทากันแดดนะคิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆ work อย่างขั้นตอนการเขียนคิ้วเราก็เขียนแบบเป็นปกติของทางเราเลย แล้วก็ใช้แค่ดินสอแล้วก็ถมสีฝุ่นเอาเนาะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดแบบทรงคิ้วมันเป๊ะมาแล้ว สีเข้าไปมันก็โอเคแล้วนะทุกคนลิปมันกันหน่อยก็ใช้เป็นตัวเดิม Bobbi Brown นะคะ สีแบร์แบ็คเบอร์รี่ตัวนี้เลยกันหน่อย บ้าน work from home ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องการผิวที่มีความดู fresh ดูสดใสเลือกเป็นรองพื้นของอันนี้เลย ศรีจันทร์นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาคุมมันแล้วก็ติดทนค่อนข้างดี แท็บไปเลยค่ะ ใช้พัฟ cushion ตัวเดิมของจองแซมมุนในการเกลี่ยเลยนะคะ แบบให้เจ้านายพอเห็นว่า เออเราพร้อมทำงานนะ หน้าตาดูสดใสนะ อะไรอย่างงี้ เราจะแบบให้เจ้านายเห็นไม่ได้ว่าเฮ้ยตาเราเป็นแพนด้า ตาเราค้ำอดหลับอดนอนทุกคนเราจะต้องทำให้แบบใต้ตาดู fresh ที่สุดก็ใช้เป็น concealer ตัวนี้นะคะ นี่เลย ของ The SAEM Cover Perfection Tip Concealer นะคะ แตะตึกตึกตึก ใช้พับในการเกลี่ยเหมือนเดิมนะ ไวทุกคนแล้วมันก็ประหยัดการแต่งหน้าเราไปเยอะมาก อ่ะ จากนั้นมาเซตแป้งฝุ่นกันหน่อยนะคะ ใช้เป็น INNISFREE ตัวเดิม เอามาเซตใต้ตรงใต้ตาต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ใครหน้ามันนะคะ ก็เซตบริเวณจมูกด้วยก็ได้ อย่างเราอะระหว่างวันตรงจมูกมันจะมันมากแบบมันมากๆเลยนะ ก็เลยจะเซตหนักมากเป็นพิเศษ ของสีตาวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นอันนี้เลย MEILINDA นะคะ My Everyday Palette เป็น palette สีชมพูอันนี้นะคะ ก็จะแต่งเป็นโทนแบบว่าโทนชมพูชมพูแบบสุภาพสุภาพดูไม่เยอะจนเกินไปให้แบบว่าเจ้านายเอ็นดูอะไรอย่างนี้ สีแรกเลยค่ะทุกคน ใช้สี Ginger ตรงนี้นะคะ ลงขอบตาล่างด้วย จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สีคริมสันตรงนี้เลยนะคะ ทาให้ชิดขอบขอบตาที่สุดอะทุกคน นะคะก็จะได้ประมาณนี้ใช้สี Rippen Peach ช่องนี้เลยนะคะเอามาลงบริเวณกลางๆตา เห็นปะ พอมี glitter ปุ๊บอะทุกอย่างก็จะมีความละมุนขึ้นประมาณนี้เลยนะคะเราก็ใช้ที่เหลือๆจากแปรงตรงนี้ เอามาลงขอบตาล่างนิดนึง ย้ำแค่บริเวณขอบตาก็พอ แปรงแบบนี้นะเอามา เบลน อีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะแต่งตาเสร็จแล้วสีตาก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วเราก็จะมาเขียน inner ด้านในนิดนึง เขียน inner ด้านในปุ๊บนะทุกคนสังเกตปะว่าตามันจะดูโตขึ้นแล้วขนตาเราก็จะดูหนาขึ้นทั้งที่เราแบบยังไม่ได้ปัดมาสคาร่าเลยเขียน liner นิดนึงค่ะแต่ว่าเขียนบางๆ จากนั้นก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยนะขนตาใช้เป็นของ MUJI เหมือนเดิมนะคะส่วนมาสคาร่าเราก็ใช้เป็นของ ETUDE ตัวนี้เลยแล้วก็ใช้เป็นสีน้ำตาลนะ ดัดไปเลยให้ขนตางอนๆ ค่อยๆปัด จนกว่าจะแบบได้ความยาวที่พอใจ ปัดแก้มกันเลยนะคะซึ่งสีแก้มวันนี้เนี่ยเนื่องจากสีตามีความแบบแอบแน่นนิดนึงนะคะเราก็จะมาใช้สีแก้มที่แบบเออดูอ่อนๆลงนิดนึงก็จะใช้เป็นสีจันตัวนี้เลยนะคะ Blush of the Day สี d ศูนย์ แปด Holiday is Calling ก็เน้นปัดข้างๆแก้มนะคะแล้วก็ค่อย blend มาหน้าแก้มนะคะทุกคน จากนั้นนะคะทุกคนขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการ contour ค่ะทุกคนก็จะใช้เป็น PERIPERA ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะคะศูนย์สองเหมือนเดิม Cacao Brown นะคะทุกคนถึงแม้ประชุมงานนะคะหน้าเราก็จะต้องเป๊ะแบบหลอกๆนะคะทุกคนหลอกว่าหน้าเรียวแต่เปล่าจริงๆก็คือนั่งเฉดเป็นชั่วโมงเลย เราจะขอไฮไลท์ผิวนิดนึงนะคะใช้เป็น BOBBIBRO อันนี้เลยให้ผิวมันมีความแบบ glow glow เหมือนแบบดู glow จากภายใน ของลิปวันนี้นะคะเดี๋ยวจะทาเอเปอร์นะเบอร์ B E ศูนย์หนึ่งนะคะ จะเติมเป็นโรแมนตัวนี้นะคะสีลิปพัมเข้าไปนิดนึงแบบนิดนึง เราอยากได้ความปากฉ่ำสุขภาพดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็เลยจะมาใช้เป็นอันนี้เลยของ Hera นะคะ รุ่น Spice Nude Gloss นะคะทุกคนใช้เป็นเบอร์ สี่หกสอง นะ และนี่เลยนะคะทุกคนก็เป็น finish look ของ look work from home ที่เราเอามาฝากเพื่อนๆกันค่อนข้างชอบเลยอะ่ะเพราะว่ามันเป็นโทนที่แบบว่าเออมีความแบบมีความดูเกาๆนิดนึงนะคะ แล้วก็โทนสีเนี่ยไม่ได้เป็นโทนสี earth tone จ๋าไม่ได้น้ำตาลจ๋าก็จะเป็นลุคสาวทำงานที่แบบว่าเฮ้ยเจ้านายเห็นแล้วเจ้านายต้องเอ็นดู เพราะเป็นสาวทำงานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน มีการพร้อมทำงานมากๆนะคะหวังว่าเพื่อนจะชอบลุคนี้ที่เอามาฝากกันนะคะ ยังไงก็มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วเครื่องสำอางที่มาใช้ในลุคนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามแบบออนไลน์ Shopee Lazada ซื้อนะคะ เราจะแปะไว้ให้ใต้ description box ทั้งหมดเลยรวมถึงรายละเอียดเครื่องสำอางด้วยเนาะสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางเราด้วยนะคะ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย